บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน เตรียมพบกันนะคะ วันที่ สิบเก้า นะคะ ที่จะถึงนี้เลย ตลาดไฉไลหัวหิน ย้ายนะคะ อยู่ตรงกันข้ามมาค่ะกับฝั่งตลาดแกรนนะคะ ซึ่งร้านบ้านครีมนะคะ สาขาตลาดแกรนย้ายนะคะ ย้ายโซนมาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ทำตลาดใหม่นะคะ ชื่อว่าตลาดไฉไลนะคะ ป้ายก็จะใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะคะ อยู่นี่เลยค่ะนะคะ อยู่หน้าโรงแรมแกรนเลยค่ะเพื่อนๆ ลูกค้ามาเดินเลือกซื้อของนะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะคะ โซนอาหารก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไว้ถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะเดินพาไปดูเนาะ จะมีบาร์อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้บอกเลยว่าวิวบรรยากาศคือดีมากและสวยมาก ตรงนี้นะคะ เป็นอ่าชงเจริญบาร์เนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นเจริญบาร์หัวหิน อยากให้แวะกันมาเยอะๆ เพราะว่าที่เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าบรรยากาศดีจริงๆ แล้วก็ตลาดนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ แม่ค้าย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยก็จะเต็มแล้วก็แน่นอนค่ะ บึ้มมาก ของเนี่ยมีเยอะเช่นเดิมนะคะ อันนี้มนทำบานประตูนี่ ช่างก็มาติดตั้งบานประตูนะคะ ใส่บานประตู แล้วก็อีกแถบหนึ่งเดี๋ยวเราจะติดเป็นกระจก แล้วก็ติดเป็นชั้นนะคะ ลูกค้าก็สะดวกในการเดินทางมาซื้อของ เพราะว่าเราอยู่ในตัวเมืองอยู่แล้ว ง่ายๆ ที่เดิมค่ะ อยู่โรงแรมแกรนด์นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรที่โรงแรมแกรนด์ บอกเลยว่าที่เนี่ย ลูกค้าอยากดูอะไรมาได้เลยนะคะ ร้านเราเนี่ยจริงๆก็มีครบเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้านะคะ เสื้อผ้านะคะ สินค้าเบ็ดเตล็ดนะคะ สินค้าแฟชั่น ที่ตลาดแกรนด์เนี่ยยังไงตลาดเก่าเนี่ยแม่ค้าก็ย้ายกันมาก็เยอะเนาะที่ขายสินค้าเกี่ยวกับแฟชั่น รวมถึงแม่ค้ารายใหม่ๆที่แบบมีสินค้าใหม่ๆมานำเสนอ แล้วก็มาขายก็ลองแวะเวียนมาดูกัน เพราะว่ามนเองเนี่ยมนก็มีลูกค้าเก่านะคะ เราอยู่ที่นี่มาจะเป็นสิบปีเนาะ พูดถึงลูกค้าเก่าๆเนี่ยก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นเราย้ายตามมาเพื่อที่จะให้ลูกค้า ลูกค้าเก่าๆมนก็ทยอยบอกไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะว่าเราย้ายโซนมาแล้วก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นลูกค้าถ้าเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะว่าเราย้ายโซนมาแล้วนอกจากจากเนี่ยค่ะ จากตรงนี้ตลาดแกรนนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ตลาดไฉไลได้เห็นป้ายไฉไลขึ้นใหญ่ๆก็มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นป้ายเอาไว้ให้ร้านบ้านครีมหัวหิน นะคะ ขายสินค้าเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีเอ่อของเราก็จะมีน้ำหอมเครื่องสำอางนะคะ สินค้าแฟชั่น อุปกรณ์เสริมความงามทุกชนิด วิกผมอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาดูได้ แวะมาได้เลย